ปัญหามลพิษทางน้ำที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะปัญหาการปนเปื้อนของสีย้อมที่มีการใช้สีในการเอาไปฟอกย้อมพวกเสื้อผ้าหรือสิ่งทอหรือเส้นด้าย น้ำที่ถูกปนเปื้อนกับสีย้อมที่ไม่ได้ผ่านการบำบัดจะทำให้ความเข้มข้นของสีที่อยู่ในน้ำสูงทำให้เกิดการเน่าเสียของน้ำในงานวิจัยที่ทำอยู่จะเป็นการพัฒนาตัวเร่งปฏิกิริยาด้วยแสง ในกระบวนการเร่งปฏิกิริยาด้วยแสง เป็นวัสดุนาโน สารกึ่งตัวนำ ซึ่งมีอยู่หลายชนิด โดยกระบวนการเจือหรือการทำเป็นวัสดุผสม ซึ่งกระบวนการเร่งปฏิกิริยาด้วยแสง ข้อดีก็คือบำบัดหรือว่าย่อยสลายสารสีย้อมได้ภายในระยะเวลาอันสั้น ไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม ใช้แสงอาทิตย์ในการกระตุ้น จะมีค่าใช้จ่ายหรือการลงทุนที่ต่ำ เนื่องจากว่าตัวเร่งปฏิกิริยาที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี้ยสามารถที่จะถูกนำกลับมาใช้ใหม่ได้ สามารถที่จะย่อยสลายสีย้อมในน้ำได้ ก่อนที่จะถูกปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติขอขอบคุณทางทุนวิจัย L'OREAL นะคะ ที่ได้บอกเล่าเกี่ยวกับงานวิจัย แล้วก็ปัญหาของทางด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็คือปัญหามลพิษทางน้ำที่ถูกปนเปื้อน ดังนั้นในชีวิตประจำวันของเราเราจะเห็นว่าน้ำเนี่ยมีความสำคัญ ถ้าเกิดเราสามารถช่วยกันได้ที่จะลดมลพิษ ไม่ว่าจะเป็นการทิ้งสารเจือปน หรือว่าขยะลงสู่แม่น้ำลำคลอง ก็จะสามารถช่วยทำให้มลพิษทางน้ำลดลง สิ่งแวดล้อมดีขึ้นค่ะ